เอาเลยครับผมนะยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายระบายทุกท่านกันด้วยนะครับและในสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะมาสานต่อเรื่องเจ้าหมาน้อยตัวหอมกับจิ้งจอกสายรุกนะครับผมในที่สุดก็ถึงวันที่หลายๆคนนั้นลอยคอรอคอยนะครับเรียกได้ว่ามีคนขอเรื่องนี้กันเข้ามาเยอะมากๆตอนนี้เป็นตอนล่าสุดตอนปัจจุบันต้นฉบับแล้วนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการสปอยหรือว่าการพากย์ของเจ๊เนี่ยนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะครับถ้าช่วยกันกดไลค์ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้อัพก็จะรีบมาอัพลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะ
อ๋อ การทำอะไรแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเขาจะต้องแอบชอบฉันแน่ๆเนื่องจากว่าเขาคอยตามติดชีวิตของฉันมาโดยตลอดเลย
เออทำความร้อนแบบนี้นอนห่มผ้าด้วยก็ทำความร้อนได้เหมือนกัน
เอ้ยหรือว่าจริงๆแล้วการกระทำแบบนี้ของเขามันเป็นเรื่องปกติกันนะ วะเว้ยนี่ไอ้สมองมันคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยเออแต่งตัวดีๆนะผมทำให้หมดแล้วครับ
สายตาดูสงสัย มองแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้ย ทำไมคุณต้องทำเรื่องที่มันยุ่งยากแบบนี้ตลอดเลยด้วยล่ะตอนที่ฉันอยู่ในอควาเรียมฉันก็ไม่ได้สวมอะไรอยู่แล้วนี่นะ
เออที่พูดมาก็ถูกนะครับโดยปกติแล้วเขาก็มักจะเปลือยเปล่าเปลือยร่างกายแล้วก็ทำการแสดงให้คนอื่นเห็น
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปนะครับจะยังไงก็ช่างผมจะปล่อยให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่ข้างนอกนั่นคุณต้องห้ามความคิดที่จะถอดเสื้อแล้วก็เดินเตร็ดเตร่แบบนี้นะครับ
นี่ฟังนะรีบแต่งตัวแล้วก็กลับไปที่ห้องของคุณซะนะครับแล้ววันนี้ผมจะต้องสอนบทเรียนที่จริงจังให้กับคุณแล้วเฮ้ ทำไมต้องเรียนอีกล่ะไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนแล้วนี่ เพราะฉะนั้นก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ใกล้ชิดกันโดยเฉพาะจะมีกลุ่มคนที่เป็นคู่รักกันที่จะสามารถทำด้วยกันได้เท่านั้นอยู่นะครับยิ่งไปกว่านั้นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร จะมีขอบเขตที่มากขึ้นต่อสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนะครับ นี่คุณกำลังฟังอยู่ใช่หรือเปล่าครับเนี่ยลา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 จับแมงกะพรุนใต้ทะเล จำได้ อ่าฮะเอาละตอนนี้สร้างประโยคโดยใช้คำที่ผมเพิ่งอธิบายไปนะครับ ฉันชอบคุณ
เออเออ
สร้างประโยคโดยใช้คำว่าชอบฉันชอบคุณ
อ๋อดีมากเลยครับและอย่างที่ผมบอกไปการสารภาพแบบนี้สามารถทำได้เมื่อคุณต้องการยืนยันความสัมพันธ์ของคุณกับใครสักคนเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ฉันชอบไมโครเวฟ
เฮ้ย ฉันจะอยู่ในระดับเดียวกันกับไมโครเวฟได้หรือเปล่าเนี่ยแบบนั้นแหละครับจะยังไงก็ได้และที่สำคัญคุณควรจะใส่ใจกับความรู้สึกและขอบเขตระหว่างคุณกับคนอื่นๆด้วยนะครับในเรื่องการใช้ภาษานะการบอกคุณแบบนี้ มันทำให้คุณรู้สึกเข้าใจยากเหรอครับถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกันระหว่างนางเงือกมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับ ไม่รู้สิ นางเงือกไม่ใช่สัตว์สังคม เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเราไม่มีวิธีป้องกันตัวเองในทะเล หนึ่งวีหนึ่ง สองวีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พวกเราไม่เพียงแต่กลายเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอของพวกฉลามมากขึ้นเท่านั้น พวกเรายังต้องแข่งขันกันเพื่อตามหาทรัพยากร แล้วต้องเอาชีวิตรอดจากพื้นที่พื้นที่นั้นด้วย เพราะงั้น นางเงือกจะร่วมมือกันก็ต่อเมื่อ นางเงือกสามารถร่วมกันต้านทานแรงกดดันในการเอาชีวิตรอด และต้องการสืบพันธุ์ได้นะ ฉันไม่เคยมีคู่ ถึงไม่เข้าใจจริงๆ อ๋อ เป็นแบบนี้เองสินะ ดูเหมือนว่านางเงือกเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะคำนึงถึงประเด็นในทางปฏิบัติมากมาย และเลือกคู่ครองของตัวเองอย่างระมัดระวังด้วย ก็นั่นสินะ จะว่าไปแล้วถ้าเกิดนางเงือกมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์กับสัตว์บก มันอาจจะแปลกๆไปไหม เฮ้ย จะว่าไปแล้วเราจะหาละครรักสมัยใหม่ ดูไปพร้อมกันดีไหม โอเค ไม่มีปัญหา จริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้บ่อยนักหรอกครับ แค่สุ่มเลือกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ ชื่อเรื่องสิ่งเล็กๆที่ฟังดูยิ่งใหญ่ ด้วยคำว่ารัก จะเล่นหรือว่ากลับ อ๋อ ฉันจะไม่ยกโทษให้คุณอีกนะ คุณเรียกชื่อของฉันผิดบนเตียงจริงๆ คุณซุกผู้หญิงเอาไว้อีกกี่คนกันฮะ เออ ฉันบอกแล้วนี่ว่าฉันกำลังเมานะ ถ้าไม่เชื่อก็เลิกไปซะ ฮะ จบแล้วเหรอ พวกสัตว์บกทั้งหลาย เวลาตกหลุมรักกัน จำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ กลายเป็นคู่รักกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็มีความสัมพันธ์ทางกายที่บ้าคลั่ง แล้วเผลอๆก็อาจนอกใจคู่รักของตัวเอง และตอนสุดท้ายก็จบลงด้วยการแยกย้ายกันเหรอ เฮ้อ แม้ว่าฉันจะเข้าใจคำจำกัดความของคำว่าชอบแล้ว แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนกันแน่นะ มันง่ายมาก ถ้าขาดความรับผิดชอบที่จะทำให้ทุกอย่างก้าวหน้า เพียงเพราะว่าคำพูดแค่บางประโยค แล้วคำว่าชอบยังถือเป็นอารมณ์ที่ล้ำค่าได้อีกเหรอ จะว่าไปแล้ว การแสดงก่อนหน้านี้ของเขา มันคล้ายกับการแสดงในตอนต้นของละครโทรทัศน์เรื่องนี้มากเลย ที่เขาตั้งใจสอนฉันเรื่องพวกนี้เป็นเพราะว่าเขาอยากพัฒนาคู่แบบนี้กับฉันเหรอ ฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงๆนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเพื่อฉัน แต่ถ้าเขาบอกฉันตอนนี้ว่าตั้งแต่ที่เราได้พบกันทุกอย่างมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นภายใต้คำว่าชอบเหรอ โอ้โห นี่ มีกี่ตอนน่ะ คุณดูไปจบแล้วเหรอครับ แล้วคุณกำลังจะไปไหนนะครับ ฉันจะกลับไปนอนเตียงของฉัน เฮ้ ในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้คำว่ามีขอบเขตแล้วใช่ไหมเนี่ย จะว่าไปแล้วทีวีซีรีส์เรื่องนี้ก็สามารถจะเป็นบทเรียนให้ได้ละมั้ง บ้านลีโย อ่าฮะ มีข้อความเข้า ไอ้คนชั่ว ไง วันเกิดของฉันใกล้จะมาถึงแล้วนะ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันคริสต์มาส ฉันอยากจะเชิญชวนทุกคนมางานปาร์ตี้ที่บ้านของฉันนะฉันจะเตรียมอาหารเย็นและที่พักให้กับทุกคนเลยนะ นักเรียนที่มีเกียรติและอยากเข้าร่วมทุกท่าน ได้โปรดตอบกลับข้อความของผมด้วยนะครับ อ๋อ ปาร์ตี้ที่บ้านงั้นเหรอ อืม จะไปดีไหมนะ อ๋อ จะว่าไปแล้ว คงจะเขินสักหน่อยๆนะ ถ้าเกิดพ่อแม่ของเขาอยู่ด้วยนะ แต่มันก็คงจะโอเคนะ ถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมชั้นหลายคนไปด้วยกันอ๋อ ปาร์ตี้ชุดนอน จะต้องสนุกอย่างแน่นอนเลย
ลูกหมาพายแอปเปิลส่งข้อความ ฉันเอาด้วย
โอเค งั้นฉันจะตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะ ส่งข้อความเสียงห้าวินาที แถมตอนพิเศษ เอ้ย ฉันเริ่มจะกังวลเรื่องพรหมจรรย์ของฉันแล้วสิ ตัวอย่างตอนต่อไป ลูกสุนัขมาถึงหน้าประตูบ้านด้วยตัวเอง
เฮ้ยฉันกรี๊ดค่ะ ภาพสปอยตอนใหม่แบบอยากดูไม่ไหวแล้ว เจ๊เองก็ชอบแล้วก็รอเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ จะมาอ่านไปพร้อมกันกับทุกคนเลยจ้า และที่สำคัญเลย ถ้าอยากรับชมตอนต่อไปเร็วๆ อยากให้รีบอัพ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ และกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์จ้าทุกคน